สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมานั่งประกอบไอตัวชินนันจู high grade นะชินนันจู high grade Stain นะตัว Narrative Version เฮียทำมา หลายวันแล้วนะตัวนี้ก็จะมาพูดถึงนิดนึงแล้วกันเพราะว่าไอตัวเนี้ย เฮียชอบทำ high grade ตอนนี้นะครับผมมันเหมือนกับแบบว่ามันจบง่ายดีแล้วก็มันทำชิ้นส่วนมันไม่เยอะแล้วก็รายละเอียดมันพอได้แล้วก็บางทีมีบางพ่นบ้างมี อะไรอย่างไอตัวเนี้ยก็ทำแบบ ตั้งใจทำอันนี้มาทำมาคุยกันเล่นๆวันนี้วันหยุดนะไม่ได้ไปไหน นี่นะเห็นไหม ตัวนี้เฮียใช้สี ของเอชเรสมีอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแต่คือว่าไม่มีอะไรวันนี้แบบเดี๋ยวรายละเอียด ตอนรีวิวก็ค่อยมานั่งแต่โหติด decal มันแบบ เยอะมาก decal ก็ใช้ของ G Rework นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดตรงนั้นเราค่อยว่ากันตอนนี้เฮีย อยากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะนั่งประกอบไปเสร็จเมื่อคืนนั่งประกอบถึงตี 4เลย นะนั่งทำเพราะว่า พ่นเคลียร์ไป เหมือนกับแบบว่า พ่นเคลียร์เดี๋ยวรายละเอียดมาพูดอีกเพราะว่าหลายอย่างนี่ใส่แว่นก่อนแก่แล้วนะว่าจะไปทำเลสิก อ่ะโอเคขอประกอบก่อนนี่ เยอะมากจริงๆ high grade ถ้าแยกออกมาพ่นเป็นชิ้นนะ เยอะ เยอะ เห็นอย่างเงี้ยนะเยอะนะแล้วยิ่งใส่รายละเอียดไปยิ่งเยอะอ่ะ ขอทำก่อน ปืนโคตรเท่ Let's go เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวไปหา Action Base มา อย่างหล่อนะหล่อหรือเปล่าไม่รู้อ่ะทำเองใครๆก็ต้องบอกว่าของตัวเองเท่อ่ะไว้ประมาณนี้นะ อย่างจ้าบอย่างจ้าบนะ ชินันจูสเตนนาราทีฟมัว อย่างเท่ชอบคืนนี้จะกลับไปทำต่อไปพ่นต่อ พ่น อะไรวะ นั่นแหละไม่รู้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปพ่นเดี๋ยวไปคุยกันนะวันนี้อย่างชาร์ปเจอกัน กลับบ้านก่อน เท่ว่ะ
2,000 years later.
กลับมาแล้วพร้อมกับนี่ โอ้โห เป็นไง <laughs> กันดั้มแอเรียล1:100 full mechanic นะครับผม นี่ กำลังจะพ่น ตอนนี้คือพ่นรองพื้นไปแล้วนะครับผมนะพ่นรองพื้นไป แล้วก็ขัดแล้วด้วย นะ แต่อันนี้รองพื้น เบอร์ 1,000 นะครับผม แล้วก็ขัด เตรียมผิวนะ แล้วก็ พ่นไอตัว เบอร์ 1,500 ไปนะ วันนี้จะมาพ่นสี อันนี้คือถึงขาวที่จะพ่นสีขาว เพราะเบอร์ 1,000 เนี่ย มันฉลากสีม่วงนะ แล้วก็จะพ่นนี่สีขาว ขาวนี้ ขาวนมๆนะ น่าจะสวยนะสีอาชเรตนะ number 02323 เนี่ยแหละนะเนี่ยอันเนี้ย ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะติด decal อันนี้นะ แล้วก็ ติด ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มิลาโซนะครับผมนะ high grade มันจะมี high grade แต่คือ1:100ไม่มีก็เลยใช้ print 3D print นะ เป็นมิลาโซแบบนี้ นะ ก็ตามภาษาครับผมคนแก่ กลับมาจากที่ออฟฟิศที่ร้านนะทำไอตัว high grade ชินันจูเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ ต่อเลย นะ คือแบบฟิตชิบหายไง ช่วงนี้นะ แล้วก็ วันนี้คิดว่าน่าจะใช้ airbrush ซึ่งเรามีอยู่แล้วเนี่ย สองตัวเนี้ย Infinity นะ ก็คงจะใช้เบอร์ 0.4 นะครับผม นะ ในการพ่นวันนี้ ก็คิดว่า น่าจะพ่นง่ายหน่อยนะ ใช้ดีนะ พูดถึง airbrush นิดนึง ใครวะ บอกว่าไก่แข็ง ไปยืมใครมาใช้ก่อนแล้วค่อยพูด นะ ไปลองจับกันแล้วก็อันนี้จะไล่ทำแล้วก็งานประกวดไม่รู้จะทำหรือเปล่าเนี่ย ยังขี้เกียจอยู่เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพ่นก่อน มันจะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สี เหลืองนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวใช้อันนี้พ่น ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าวางไว้หลายวันฝุ่นมันเกาะ เดี๋ยวจะ เอาแปรงมาปัดก่อน ปัดฝุ่นนะกลัวฝุ่นมันคาอยู่ พ่นสีกันเถอะ
Tomorrow.
โอ้โหหวัสดีครับหวัสดีครับหวัสดีครับเมื่อคืนนั่งทำสีนี่เมื่อกี้นั่ง พ่นเมื่อคืนไปใช่ไหม วันนี้มาบางพ่นโอ้โหยังเดือดยังเยอะนะ นี้มีของมาส่ง ไปรษณีย์ EMS ไทยสุดยอด อยู่ห้างหนึ่งแม่งไปส่งอีกห้างหนึ่งไอเราก็ไปตามที่ห้างบอกไม่มี ปรากฏว่าไปส่งอีกห้างหนึ่ง ไปรษณีย์นี่แม่งแบบ คือขับเคลื่อนด้วยพลังด่าจริงๆเลย นะ อ่ะโอเค อันนี้เว้ยเฮียเว้ยไม่เคยมี นะมีน้อง ชื่ออะไรอ่ะ ขอบคุณมากเลยที่ส่งข้อมูลมาให้นะ เดี๋ยวหาชื่อก่อนนี่ Japan Style โอเขาบอกว่าเฮียอยากได้ไปหามา เมกะพลาซ่าขายประมาณ 6,000 ถึง 7,000 นะเฮียได้มาราคาไม่ถึง 4,000 โอ้โห โคตรจ้าบเลยดาเตะนะโมโช นะโนเบลคลาสนะครับซึ่งมันจริงๆมันไปหลายตัวแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็น ทาเคดะรีวิวมาแล้วแบบอย่างจ้าบเลยแต่คือตัวนี้นะก็เลยแบบรอแบบใจเย็นๆคือไม่ได้แบบรีบอยากได้อะไรขนาดนั้นประจวบเหมาะ 3,000 กว่าบาท ได้มาแบบยังไม่แกะเลยอ่ะดูดิ โคตรจะคุ้มเลยครับพี่น้องครับ 3,000 นิดๆอ่ะโอ้ย คุ้มเดี๋ยวว่างๆหาเวลารีวิว สุดยอดช้าแต่ชัวร์จริงๆนี่มาดูนี่ นี่ ให้ดู <coughs> ไอ้นี่มานั่งทำอันนี้ ดูโหนกระแสไปด้วยเป็นไง นี่ นั่งบังพ่น นะเห็นไหม นี่อ่ะปรับแสงให้หน่อยนี่นั่งบังพ่น ยาวๆเลยครับวันนี้เมื่อคืนนั่งพ่น สีไปก็เลยแบบ วันนี้นั่งทำตั้งแต่เช้าเนี่ยจะ4 โมงแล้ว ยังได้แค่4 ชิ้นเองเบื่อจริงๆเลยนั่งทำไปมีเดินลายเพิ่มนิดหน่อยเพื่อให้มันจบเส้นนะอ่ะไปดีกว่าขอนั่งทำก่อนแล้วกันบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ โอ้โห เฮ้ยข้อดีของการบังพ่นนะคือมันก็ได้ความเนี้ยบแล้วแหละอย่างที่ทุกคนรู้แต่คือว่า อะไรที่มันเป็นวงกลมๆเนี่ยนี่ ตัวนี้นะแนะนำเลยแนะนำอุปกรณ์การบังพ่นที่แนะนำจริงๆคือก็จะมีไอตัววงเวียนเนี่ย นะ จะตัดพวกกลมๆเนี่ย กลมๆอย่างเงี้ยนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ยกลมๆเนี่ย แล้วก็บังพ่นแล้วก็ไอ้อย่างเงี้ยนะ เพจอย่างเงี้ยของดิสเปียอันนี้ก็ของดิสเปียนะ คือมันจะเป็นร่องเคยรีวิวไปแล้วล่ะ เราเอาสกอตเทปเนี่ยแปะแบบเนี้ยแล้วมันจะเป็นร่องตารางเป็นร่องอ่ะแล้วก็เอาอาร์ตไนท์พอกดลงร่องปุ๊บแล้วก็รูดได้เลยมันต้องมานั่งวัดหรือเอาไม้บรรทัดมาตีอันเนี้ย โคตรเป็น item ที่แม่งจำเป็นต้องใช้ต้องมีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ วันหนึ่งอ่ะบางพ่นเนี่ย20 กว่าชิ้นเนี่ย ทุกคนเอ้ย บอกได้เลยว่า ออฟฟิศซินโดรม มานะแต่ก็ คือถ้าตั้งใจทำยังไงมันก็ work นะเอา เดี๋ยว ขาดอีกหนึ่งชิ้นนะ โอเคขออนุญาตคำก่อนเดี๋ยวไปพ่นที่บ้านแล้วกัน Let's go แล้วก็กลับมาดูกัน เร็วๆนี้จะเสร็จแล้วอาทิตย์นี้น่าจะเสร็จนะจะไปทำ กันพาส่งประกวดละ ไม่ใช่ตัวนี้นะเว้ยป่ะ เจอกันที่บ้านไปพ่นสีเดี๋ยวให้ดู
Tomorrow.
Good morning มาอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเมื่อคืน นั่งพ่นสี ไอตัวที่ปังพ่นไปเมื่อวานนี้ นี่ปังพ่นไปเสร็จแล้ววันนี้จะมานั่งแกะกันนะครับผมก็ลุ้นอยู่ว่า แกะแล้วจะเราบังพ่น <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มิดหรือเปล่านะเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับคนที่บังพ่นแล้วดูไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่อันนี้ก็ ไล่ดู วันนี้มีของมาส่งด้วย เป็นของจากโรงงานจีนนะครับผมเป็นตัว prototype นะเป็นตัว prototype ส่งมาให้รีวิวก่อน นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โหจับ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  นี่เอาให้ดู นี่เห็นไหม อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นแอเรียลทำสีบางพ่นนะ ก็เดี๋ยววันนี้มานั่งแกะกันมีเพียบแล้วก็ ในส่วนที่เป็นสีอื่นด้วยก็จะมาทำเพิ่มนะวันนี้ก็จะกลับไปบางพ่นในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาพ่นไอ้พวก ชุด option ของมันนะครับวันนี้ขอนั่งแกะก่อนแล้วก็บังพ่นในส่วนตรงนี้นะเฮ้ยมีของมาส่งมีของมาส่งให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดูไปไปไป นะครับเฮียขอปรับแสงหน่อยนี่ นี่มีของมาส่งครับ อันนี้ของจีน นะ China version นะค่ายอะไรไม่รู้ แต่บอกได้เลยว่า อันเนี้ย ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ ยังไม่มีขายนะนี่ นะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นตัวไหนนะ คลิปนี้แค่นี้ 2-3 วันเลยนะครับผมว่าทำสีจริงๆแล้วมันยากนะครับผมอย่างตัวแบบ high grade ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะค่อยๆทำไม่ใจร้อนละแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบ1 ต่อ 100ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะวันนี้ขอนั่งทำประมาณนี้ใครทำสีตัวไหนอะไรยังไงมาคุยกันได้นะครับผมช่วงนี้เฮียก็บ้าทำสีนะบ๊ายบายไปเลยจ้ะเจอกันพรุ่งนี้เด้อสวัสดีครับ